สวัสดีครับนี่คือช่องน้องแสนคำกับน้องคำแพงครับ เมื่อเช้านี้ก็ไปกินงานวันเกิดของ เอฟ ซี ช่องกล้วยอาเจียง นู่นบ้านยี่สิบหลังเดินลงมาก็ไปกลับก็หกโลแล้วครับ เมื่อย แล้วก็มาอาบน้ำ รอเข้าฉากแสดงอีกแล้วครับนี่ถูขี้ไคล ถูไปถูดีๆถูขี้ไคลดีๆ เออเออ ถูไปคำแพงนี่อาบน้ำแล้วก็มาถูต้นไม้ให้ขี้ไคลออกครับ พี่กับน้อง แสนคำ ถูดีๆถูดีๆถูไป ถูดีๆแค่แสนคำถูไปสำแพงถูด้วย ถูดีๆเออถูให้น้องด้วยแสนคำถูขี้ไคลให้น้องด้วย ถูไป อย่าเล่นน้องแรงเด้ออย่าหยอกน้องแรงคำแพงถูขี้ไคลเลยคำแพง ถูไป วันนี้ก็วันหยุดวันจักรีนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวน่าจะเยอะ ถูไป อืม ถูดีๆถูคำแพง ถูไป แสนคำบอกน้องถูขี้ไคลหน่อยแสนคำเออเออแสนคำจะขึ้นต้นไม้แล้วครับโอ้ เออเน่าจะขึ้นได้เพราะต้นไม้เนี่ยมันไม่เป็นต้นบักม่วงเลย เอ้า ถูดีๆถูดีคำเฮ้ยเฮ้ย ถูไปนี่เห็นคำแพงก็ถูบ่นั่นเออ ถูไป ถูดีๆ ถอยคำแพงถอย ถู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ ถูไปถูไปเออถูขี้ไคลถูเลยเดี๋ยวไปอาบน้ำอีก ถูดีๆถูไป แสนคำถูให้น้องเลยแสนคำเออ ถูไปเลย เฮ้ยถูไป ถูขี้ไคลให้น้องหน่อยเร็วนี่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 ดูแสนคำจะขึ้นต้นไม้อีกแล้วครับ อืม อืม เอาขึ้นสูงเอายกสูงคำขึ้นไปเลย ขึ้นเอา เอามันขึ้นได้ไหมเอาขึ้นเลยเอายกขึ้นเอา ขึ้นขึ้นต้นไม้เอาแสนคำจะขึ้นต้นไม้นะครับ เฮ้ย ดูแสนคำดูแสนคำก็ทำ ถูไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถูไปถูดีดี เออ ถูขี้ไคลแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำอีก ถูดีดี ถูขี้ไคลอ้าวแสนคำถูขี้ไคลทำไมถูแรงแท้เบียดน้องอีกแล้ว ถูไปเออ เอาแสนคำจะขึ้นต้นไม้แล้วครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเออเอาเอา ถอยคำ คำแพงถอย ถูไปสูงบนสูงถอยเออถูไป ถูดีๆแล้วถูเดี๋ยวแสนคำถูให้น้องเนี่ย เฮ้ยถูขี้ไคลให้น้องเนี่ยแสนคำ ถูไปเร็วเร็วเร็วถูดีๆเออ เออถูไป ถูไปถูไป ถอยคำแพง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยเลย ถอยแล้วคำแพงถอยมาถอยมามาถูขี้ไคลดีๆเออถูนี่เป็นพี่แสนคำถูนั่น ถอย ถอยไปเล่นถูต้นไม้เร็วถูไป ถอย นี่นี่เห็นพี่แสนคำถูไหมนุ่น นู่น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 เห็นไหมเห็นพี่ถอยคำแพงเฮ้ยเฮ้ย นี่เห็นไหมพี่แสนคำถูต้นไม้เฮ้ย ถอยไป ถอยมาถูไปถูดีๆเออ เออน่ะถูเออนั่นเออนั่นถูไป ถูดีๆเออ ถูไปเออแสนคำจะขึ้นต้นไม้นะครับเด้อ เออเออเอาขึ้นแล้วเอา เอาเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ มึงขึ้นบ่ได้ดอกต้นไม้พุ่นน่ะต้นบ่มีหน่วย พุ่นต้นมันตาย เอาเอาขึ้นดีๆดีๆถูไป ถูดีๆพาไปอาบน้ำอีกเร็วๆๆๆแล้ว แล้วพี เอฟ ซี เขาจะ ซื้อแปลงเมื่อไว้ให้คัดเนื้อคัดโตนั่นเออเห็นว่าคำแพงถูนั่นเออ ถูไปเออ ถูดีๆเออ ถูเข้าไปเออ ถูดีๆอ้าว ถูไป แสนคำถูดีๆแสนคำคำแพงกลับคืนเลยนี่ ถอยมา ถอยเอาถอยคำแพงถอย เฮ้ยเอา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 ทำไรแสนคำทำอะไร น้องหนักเลยถอย ถูไปคำถูไปคำแพงถอยมา เน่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 น้องคำแพงจะไปไหนอีกเนี่ยฮะ มา ถอยไปถอยถูไป ถู ไปกินหญ้าแล้วไปกินหญ้าแล้ว อืมเราไปกินหญ้าแล้วครับ ถูขี้ไคลเสร็จแล้วก็ไปกินหญ้าเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำอีก อืม อืม เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำกินหญ้าก่อนแป๊บหนึ่ง นี่แสนคำ กินหญ้าครับ กินหญ้าแห้งๆ คลิปนี้ก็ผมขอจบแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องแสนคำกับน้องคำแพงด้วยนะครับ สวัสดีครับผม